แดกตู้เย็นแล้วเนี่ย เกินไปไหมโม่ งับไปทุกอย่างทุกที่เลย เมื่อวานก็งับน็อต ปากพังมาจะทำไงเนี่ยไอ้นี่ตู้เย็น นี่ <laughs> แม่ไม่มีของกินเล็มหญ้าไป ไปให้เล็มหญ้าก็เล็มไปไม่ต้องมาเดินหาแม่แม่ไม่มีของกิน ไม่มีของกิน ไปให้เล็มหญ้าก็เล็มหญ้าไป ห้ามงัดก้อนหินนะมู่ เว้ยก็ไม่ต้องมาหาแม่ลูกเล็มหญ้าไปลูกเล็มหญ้าไป เยี่ยไม่ต้องไปขันน็อตนะ ง่ายกอหญ้าข้างหน้าไม่กินกันจะมาเดินหาแม่ทำไม โม่ไปไหนโม่ไปไหน โม่ไม่ต้องไปกินหินนะ ไอ้โม่ก้อนหิน ก้อนหิน อืม ย่าให้กินไม่กิน